เดี๋ยวนี้นะครับบริษัทต่างๆนั้นหันมาทำการตลาดออนไลน์กันเยอะครับ แล้วก็จะมีลูกเล่นแปลกๆมาสร้างความน่าสนใจหลายอย่าง ล่าสุดนะครับ พอดีไปเห็นเว็บไซต์แห่งหนึ่งคือ hotels dot com กำลังมีแคมเปญที่ชื่อว่า Clay Yourself ปั้นดินเหนียวรูปตัวคุณเองผ่านทางเว็บ เห็นว่าน่าสนใจดีก็เลยเอามาฝากกันครับ จริงๆ แล้วแคมเปญนี้นั้นเปิดให้แข่งขันกันสร้างพรีเซนเตอร์ใหม่สำหรับเว็บ hotels dot com เพื่อชิงรางวัลมากมาย แต่ว่าเสียดายนะครับ เปิดให้ร่วมประกวดให้เฉพาะคนที่อยู่ในสหรัฐอเมริกาเท่านั้น แต่ตรงนั้นไม่เป็นไรครับ เพราะว่าผมเชื่อว่าหลายๆ คนนั้นน่าจะอยากสร้างหุ่นดินเหนียวรูปตัวเอง อย่างน้อยเราก็สามารถดาวน์โหลดภาพผลลัพธ์เอามาใช้ส่วนตัว หรือจะส่งไปบน Facebook หรือ Twitter ก็ได้ครับ ก่อนอื่นเลยต้องแวะไปที่ clay yourself dot com ครับ ขั้นตอนหลักๆ ก็จะมีอยู่ไม่กี่ขั้นตอน ที่สนุกสุดก็คงจะเป็นเรื่องของการแต่งตัวหุ่นปั้นดินเหนียวนี่แหละครับ ในส่วนของ Create a Character นั้นจะมีสิ่งต่างๆ ให้เราเลือกปรับแต่งได้ทั้งหมด สิบสอง อย่างครับ ตั้งแต่เลือกเพศ ตา คิ้ว จมูก ปาก หู ทรงผม หนวดเครา หมวก แว่นตา เสื้อผ้า และเครื่องประดับ ซึ่งหลายๆ ส่วนนั้นเราเลือกสีที่ถูกใจได้เอง หรือบางทีก็ขยับตำแหน่งขึ้นลงได้ด้วยนะครับ ผมว่าขั้นตอนนี้คงสนุกที่สุดแล้วล่ะครับ โดยเมื่อที่ทำสำเร็จเราสามารถเลือก finish เพื่อจบขั้นตอน แล้วก็เลือก skip submission เพื่อข้ามขั้นตอนการส่งเข้าประกวดไปได้ เวลาเอาไปใช้งานก็ทำได้หลายทางครับ ทั้งโพสต์บน Facebook หรือว่า Twitter หรือจะดาวน์โหลดไปเป็นภาพเก็บเอาไว้ใช้บนเว็บไซต์อื่นๆ เป็นอวตารเพื่อแทนตัวเราเองก็ได้ครับ สวยดีแล้วก็ฟรีด้วย ถ้าใครอยากเห็นหน้าตาหุ่นดินเหนียวของคนอื่นๆ ก็ลองเลือกที่ Headshot Gallery ได้ครับ ก็จะเห็นไอเดียแปลกๆใหม่ๆ ซึ่งวันที่ผมลองใช้งานนั้น ก็มีคนเข้ามาสร้างไปแล้ว สองหมื่น กว่าคน หารออกมาตกอยู่ที่ราววันละประมาณ ห้าพัน คนและถือว่าเยอะพอสมควรครับ โดยถ้าเกิดมีการส่งประกวดนั้นก็จะนับเอาผลโหวตเป็นหลักสำหรับนักการตลาดยุคใหม่ การจะเข้าถึงผู้คนบนโลกออนไลน์ ก็คงจะมีแต่การพยายามหาอะไรใหม่ๆ มานำเสนอ จะได้ดึงดูดความน่าสนใจของผู้บริโภคได้ครับ และ Clay Yourself ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างที่น่าสนใจมากเลยทีเดียว Toshiba Leading Innovation ช่วงหน้า ที เจ Surprise มี Digital Life ที่ทันสมัยมาฝากกัน เช่นเดียวกับ ที เจ แว่นก็มีเรื่องของโปรแกรมที่ช่วยประหยัดพลังงานในคอมพิวเตอร์มาให้ชมกัน เดี๋ยวกลับมาติดตามกันครับ Cyber City Cyber City